สีแดงที่ถูกต้อง จีน จีน เนาะ เอาเลยค่ะ อ่า อ่ะต่อมาร่วมงาน Kids Day ด้วยใกล้วันเด็กด้วย
ครับ
KIDSTOPIA เป็นไงบ้างคะ
ดีใจเอาจริงผมสนุกทุกครั้งที่ถึงวันเด็กแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งในในในรอบปีอะครับจะเป็นช่วงที่ลำบากใจสุดเพราะว่าตอนเด็กเป็นเด็กไม่ชอบถ่ายรูป คือเขาจะชอบลงรูปเด็กแล้วเราไม่มี มันเริ่มหมดแล้ว
อ่า
ใช่
แต่ว่าเราไม่ไม่มีรูปตอนเด็กเลย
มีครับแต่ว่าผมน้อยมากแล้วก็ตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ย ถ้าเคยได้ยินก็คือเราใช้โทรศัพท์ไม่มีกล้อง แล้วไม่ได้ถ่ายรูปแบบนั้น
อ่ะไปพูดถึงงานนี้ก็กิจกรรมสนุกสนานเนาะวันนี้
ดีผมว่า KIDSTOPIA ของเลโก้วันนี้ เหมือนเท่าที่ได้ยินคือใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีมาเลยแล้วก็ ผมเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ ไม่มีคำว่าเด็กไปหรือแก่ไปอะ ผมว่ามันแบบมันมีหลาย tier แล้วก็ น่าสนใจมีแบบ ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในกิจกรรมยามว่างที่ดีมากเพราะเป็นกิจกรรมยามว่างของผมอะไรครับ
สร้างเสริมประสบการณ์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ่าแล้วต่อชอบชอบโซนไหนคะชอบอะไร
จริงๆผมอะแอบชอบพวกที่เลโก้ไป collab กับพวกแบบภาพยนตร์หรือพวกเกมสมัยที่เราแบบเล่นอย่างเช่นแบบมาริโอหรือว่า
ตาวอ
อ่ะ Star Wars หรือว่าแบบแฮร์รี่พอตเตอร์หรือตอนที่เขาทำกับมาเวลอะไรเงี้ยคือชอบแบบนั้น
อืมอย่างวันเด็กของต่อให้ย้อนกลับไปจำได้ไหมว่าเช้าวันเสาร์มันต้องทำไงบ้าง
เรา moment ยังไง
จำได้
อะไรเออ
จำได้ครั้งเดียวเพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยววันเด็ก เคยเท่าที่จำได้คือไป งานวันเด็กที่ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรมันคือตรงข้างหน้าของมหาลัยรามคำแหงอีกทีครับ
อ่ะ
ลานกิจกรรม
ทางที่มันเป็นแบบทางรถเข้าไป
อ่าลาน
อ่า
เขาจะปิดแล้วก็ทำเป็นงานเด็ก
โม้ลานโม้จอดรถเมล์อ่ะ
เออ
ทำอะไรกับกิจกรรม
ไปได้รางวัลหรือว่า
เอาซุ้มหรือว่า
ไปขอให้แม่ซื้อของเล่นให้
เต้นด้วยเหรอเต้นเต้นด้วยไหมต้องได้รางวัลไง
เต้นได้รางวัล
เด็กๆก็มาเต้นนะ
ใครปล่อยข่าวนี้ครับ
มันมีมันมีไอ้ถ้าเด็กมันได้รางวัลมันต้องมี moment การขึ้นไปแสดงความสามารถพิเศษ
เต้นต้องเออ
ไม่เราบอกแล้วเราเป็นเด็กขี้เขิน
ไอ้วันนี้เป็นไงบ้างพอมาเห็นแล้วเรารู้สึกอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งไหม
ย้อนวัย
ไม่เพราะผมยังไม่ได้แก่ครับ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องยอม
อย่างแอนฮาร์ดอย่างแอนฮาร์ด
อันนี้ก็ยังสาวอยู่ทุกคน
แต่ว่าก็คืออ่ะมากันได้เนาะก็คือกิจกรรมที่มียาวยังไงบ้าง
ใช่ผมว่าเอ่อเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็จะยาวไป น่าจะถึงหลังวันเด็กเลยใช่ปะ
มันช่วง นั่นแหละยาวไปเลยก็มากันได้ทีเนาะ
ขอโทษ ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น อีกหนึ่งแลนด์มาร์กแหละของวันเด็กเพราะว่าเลโก้ก็น่าจะครองใจเด็กหลายๆคนเยอะมากๆอยู่แล้ว
แล้วเรายังต่ออยู่ไหมนะวันเนี้ย
ต่อ เอาจริงไม่ค่อยชอบโชว์ออฟฟิศแต่บอกว่าออฟฟิศมีโซน section ที่ตั้งเลโก้ด้วยที่ต่อเสร็จแล้ว
มีมีอันไหนที่เป็นมา
ยากนะกี่ชิ้นกี่ชิ้น
masterpiece ผมคืออันง่าย ไม่ ทุกคนต้องเข้าใจเขาว่ากิจกรรมยามว่าง
อ๋อ
เราไม่ได้อยากเครียด ผมเน้นพวกสี่บวกอะไรเงี้ยของสี่ขวบ
เราไม่เน้นแบบว่าสองพันชิ้นหรืออะไรไม่เน้นอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่จริงๆผมเน้นสองร้อย
หลักร้อยอ่ะ
ราคาหรือว่าชิ้น
สองร้อยชิ้น ไม่ผมพูดจริงว่าแบบ ไม่ต้องกลัวใครที่ดูอยู่คือไม่ได้มีแค่คุณที่ชอบต่อยากคนต่อง่ายอย่างเราก็มี
ชอบต่อง่าย
ชิ้นใหญ่ๆไงชอบ อย่าต้องมานั่งเพ่งว่าเฮ้ยอันนี้อยู่ไหนวะอะไรเงี้ย
ซึ่งมันจะเครียด
อะไรไปรุ่น
ซึ่งมันจะเครียดมันเยอะเกิน
ไม่พี่เวลาเราเห็นกองมันตาลายนะ เออเราก็เราหาจุดที่เรา happy
แต่
แต่
อะไร
เรายังเด็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกยังเด็กอยู่เลย
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องเล็กๆก็ไม่ได้
นั่นแหละครับ
โอเคนะคะอ่ามาเจอได้ อ่ะต่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
พี่ต่อได้เห็นข่าวไหมคะที่แบบมีอักษรย่อ ว่าแบบเออคู่รักกับคู่รักเลิกกันแล้วก็โยงเป็นข่าว
อ่า ครับ
หลายคนก็เลยแบบจับตามองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็ ผมว่าถึงวันนี้ก็น่าจะ เอ่อเรียกว่าไงดี เรียกว่า พร้อมแล้วกันคือสุดท้ายแล้วผมผมเชื่อมาตลอดว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอด แม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ยังโดนอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะยืนยันกับทุกๆคนมาตลอดว่าเอ้ยสุดท้ายผมมองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ความจริงแล้วอ่ะ ผมไม่ได้มีความ ประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลยแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิดคือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับจริงๆแล้วเอ่อทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกันที่จะแบบ ถอยความสัมพันธ์ ออกมาก่อน ใช่
คือการคุยกันของทั้งคู่ก็คือโอเคใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้วอะฮะเออ เราไม่ได้มีปัญหากันละกันแต่ว่ามันมาจากการที่ผมยอมรับว่า เราเองก็โตขึ้นเรื่อยๆทั้งคู่แล้วมันก็มาถึงจุดที่ เราไม่มีใครรู้อนาคตเนาะว่าเราจะเติบโตไปในทางไหนแล้วมันก็อาจจะมาถึงวันที่เรารู้สึกว่า เรา เติบโตไปในทางที่ อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว ซึ่งมันมันก็เลยเป็นจุดที่ ผมไม่ได้มานั่งโทษว่า ใครผิดเลยอะ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ย เราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆไว้แล้วก็ เราเต็มที่แหละ
แต่ว่ามันยากไหมครับเพราะว่านอกจากความรักเขาไม่มีความผูกพันตั้งแต่เพื่อนจนมาเป็นแฟนกันและจนมานี้
ก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วกัน
ระยะเวลามันทำให้คนเองรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะตอน
ก็สุดท้ายแล้วการที่เราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอกเพราะว่าเราตัดสินใจกันมา อย่างดีเราคิดกันมาอย่างดีแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอก จนสุดท้ายแล้วอ่ะ เราโตมาด้วยกันแหละ คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คงยัง ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่
ตอนนี้เหมือนพี่ต่อก็ ยัง
คือ เอ่อ
ไม่เป็นไรพี่ต่อโอเค
ไม่เป็นว่าเอ่อคือ ผมสรุปเป็นว่าการที่คนเราจบกันด้วยดีอะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตขออนุญาต สิบสามปีป่ะคะ
ใช่
ตอบมือถือลูก
ครับ
ผมหนึ่งสองสามครับนี่นี่ ต่อต่อ
พี่ต่อครับพี่ต่อ
โอเคนะตรงนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
พี่ต่อตรงนี้ครับ
ข้างล่างต้องดำข้างล่างต้องดำขอบคุณครับ ผมว่าไม่ส่งเลยทุกวันเลย
พี่ต่อ
ต่อ